พยายามเบิ้ง นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ฝนตกมาแห้งมาไหน ขนาดมาแล้วก็ยามมวนอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ เอ้า แต่เก้ากับพ่อดิยาได้กินอยู่พี่น้องก็เลี้ยวแรงได้กล้าขนาดได้กล้าขนาดเลยพี่น้องน้ำกำลังมาครับ โอ้พี่น้องยังมายามไหมลุก เอารถพร้อมพี่น้อง โอ้ ป้าเลยอยู่ป้าป้า โอ้มันจะป้าดิ นี่ โอ้เด็กก้านอยู่ ว้าย ลึก หลายเติบพี่น้อง ปลาใหญ่ก็แล้วง่ายโอ้ ไม่ถือลูกพี่น้องเลย โอ้ การอยู่ปะจัก มันตกมาแห้งมาไหน ขนาดมาแล้วก็ยามมวนอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ เอ้า แต่เก้ากับพ่อดิยาได้กินอยู่พี่น้องก็เลี้ยวแรง อยู่ทงอยู่ทาเนาะ ออกหายามปลาครับ นี่ของเก่า พี่น้องเลย ปลาเฮ็ดปลาแหลกปลาลาอยู่บ่ โอ้ยน้ำกำลังมาครับน้ำ ที่เป็นยังไง ฝนก็บ่แห้งมาได้ครับ พยายามเบิ้ง นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ได้กล้าขนาดได้กล้าขนาดเลยพี่น้องน้ำกำลังมาครับ โอ้พี่น้องยังมายามไหม นะครับ ปลาหน้าเขาครับ ใส่ล่วงใส่ตวงไว้ พยายามเบิ้ง นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา โอ้โอ้เป็นไงก็มี ขิงบกคอ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ลุก ปลาเฮ็ดปลาแหลกปลาลาอยู่บ่ โอ้ยน้ำกำลังมาครับน้ำแล้วง่ายโอ้ ไม่ถือลูกพี่น้องเลย โอ้ การอยู่บ่จัก สิเป็นจังได ฝนก็บ่แห้งมาได้ครับ อยู่ทงอยู่ทาเนาะ ออกหายามปลาครับ นี่ของเก่า พี่น้องเลย เก่าของพ่อดิยาได้กินอยู่พี่น้องพ่อแล้วแรก มาหายามปลามาหายามปลา นะฮะ ฝนตกบางหนึ่งครับน้ำกำลังมาครับ พี่น้อง ปลาเฮ็ดปลาแหลกปลาลาอยู่บ่ โอ้ยน้ำกำลังมาครับน้ำ อยู่ทงอยู่ทาเนาะ ออกหายามปลาครับ นี่ของเก่า พี่น้องเลย น้ำกำลังมาครับ นี่ โอ้เด็กก้านอยู่ ว้าย ลึก สิเป็นยังไง ฝนก็บ่แห้งมาได้ครับ หลายเติบพี่น้อง <laughs> ปลาใหญ่ แต่เก่าของพ่อดิยาได้กินอยู่ พี่น้องพ่อแล้วแรก ฝนตกมาแห้งมาไหน ขนาดมาแล้วก็ยามมวนอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ เอ้า พยายามมือครับพี่น้องโอ้ย น้ำหมด พยายามมือครับเชื้อมันถือ พอได้กิน เดี๋ยวแรงแล้วง่าย แล้วง่ายโอ้ ไม่ถือลูกพี่น้องเลย โอ้ การอยู่ปะจัก <laughs> มันตกมาแห้งมาไหน ขนาดมาแล้วก็ยามมวนอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ เอ้า มันตกมาแห้งมาไหน ขนาดมาแล้วก็ยามมวนอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ เอ้า แต่เขาก็พอได้ยาได้กินอยู่ <laughs> พี่น้องพอแล้วแรง พยายามเบิ้ง นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ที่เป็นยังไง ฝนก็บ่แห้งมาได้ครับ นะครับ ปลาหน้าเขาครับ ใส่ร่วงใส่ตวงไว้ เขาก็พอได้ยาได้กินอยู่ พี่น้องพอแล้วแรงนี่ โอ้ได้การอยู่ ว้าย ลึก มันตกมาแห้งมาไหน ขนาดมาแล้วก็ยามมวนอยู่ครับ โอ้ถืออยู่ เอ้า นะครับ ปลาหน้าเขาครับ ใส่ร่วงใส่ตวงไว้ หลายเติบพี่น้อง <laughs> ปลาใหญ่กับ เขาก็พอได้ยาได้กินอยู่ พี่น้องพอแล้วแรง น้ำกำลังมาครับ น้ำกำลังมาครับ ปลาดุก ปลารถพร้อมพี่น้อง โอ้ ปลาเลยหนึ่งปลาปลา โอ้มันจะปลาดิ หลายเติบพี่น้อง <laughs> ปลาใหญ่กับพยายามเมืองครับเชื้อมันถือ พอได้กิน เดี๋ยวแรงแล้วง่าย นะครับ ปลาหน้าเขาครับ ใส่ร่วงใส่ตวงไว้ น้ำกำลังมาครับ แล้วง่ายโอ้ ไม่ถือลูกพี่น้องเลย โอ้ การอยู่ปะจัก <laughs> ที่เป็นยังไง ฝนตกแห้งมาได้ครับ ป่า อยู่ทงอยู่ทาเนาะ ออกหายามปลาครับ นี่ของเก่า พี่น้องเลย หายามเบิ้ง นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา